สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์อดีตครูพยาบาล วันนี้พบกับสาระดีๆเกี่ยวกับ 7 ความเชื่อของคุณแม่หลังคลอด ทั้งจริงและไม่จริงมาแนะนำค่ะ โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกับพี่ทิพย์ด้วยนะคะ เชิญรับชมค่ะ ข้อที่1นะคะ ความเชื่อที่ว่าผ่าคลอด ดีกว่าเพราะไม่เจ็บมากแล้วก็ น้ำหนักลดลงเร็ว เป็นเรื่องที่ไม่จริงนะคะ เพราะการคลอดปัจจุบันคุณแม่ไม่ได้คลอดตามยถากรรมนะคะ มีการควบคุมดูแลจากหมอและพยาบาล ถ้าหากมีการ เจ็บท้อง นานเกินกว่า 8 ชั่วโมงก็จะ มีการพิจารณาการทำช่วยเหลือในเรื่องของการคลอดให้กับคุณแม่ เพื่อป้องกันไม่ให้มดลูกเนี่ยบีบรัดตัวนานเกินไป จนกระทั่งมดลูกที่อ่อนล้าพอหลังคลอดแล้วมดลูกไม่หดตัวก็อาจจะทำให้ตกเลือดได้ ซึ่งเป็นผลไม่ดีกับแม่ เพราะฉะนั้นเรื่องความกลัวว่าจะต้องเจ็บนานๆในระหว่างคลอด ในปัจจุบันนี้ก็ไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป และการที่มองว่าการผ่าคลอดจะช่วยลดอาการเจ็บจึงไม่เป็นความจริง การผ่าคลอดจริงๆแล้วควรทำในกรณีที่คุณแม่หรือว่าเด็กเนี่ย มีอาการผิดปกติในระหว่างนั้นไม่สามารถที่จะให้ดำเนินการคลอดไปโดยตามธรรมชาติได้ แต่ในปัจจุบันการผ่าคลอดมักทำตามใจคนไข้ ซึ่งก็เลือกเอา เพราะว่าการคลอดธรรมชาติจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด แล้วก็ฟื้นตัวได้รวดเร็วที่สุดค่ะ ส่วนเรื่องการลดหุ่นวิธีการคลอดนะไม่ว่าจะคลอดวิธีไหน การลดน้ำหนักก็จะลดลงเอง เป็นไปตามการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน หรือตามขนาดรูปร่างของมดลูกที่เล็กลง รวมทั้งการดูแลร่างกายของคุณแม่หลังคลอดด้วยว่าเป็นไปด้วยดี รู้จักการควบคุมอาหาร หรือการออกกำลังกายด้วยไหม และก็ความเชื่อเรื่องจะต้องปวดฝีเย็บนานๆเกินสัปดาห์นี่ก็ไม่เป็นความจริง เพราะตามปกติ แผล ที่ผ่าตัดเนี่ยประมาณ 5-7 วันนะแผลก็จะเริ่มหายสนิทดี ไม่ว่าจะเป็นแผลที่ไหนแล้วก็จะหายสนิทดีภาย 2 สัปดาห์นะคะ ก็จะมาเหมือนปกติ เพราะฉะนั้นอาการปวดแผลอยู่นานๆนี้ มันก็ไม่ควรจะนานเกิน 1 สัปดาห์ ถ้าเกินกว่านั้นก็อาจจะมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้น หรือ แผลอาจจะมีก้อนเลือดเนี่ยอยู่ในเชื้ออยู่ในผิวหนัง อันนั้นแหละจะทำให้ปวดนาน ส่วนความเชื่อในเรื่องที่2ก็คือมีความเชื่อว่า หลังคลอดอาจจะมีอาการปวดมดลูกได้ อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องจริง แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ คุณแม่ยังไม่ทราบว่าอาการนี้เกิดจากเพราะว่าหลังคลอดจนกระทั่งเมื่อรกคลอดไปแล้วเนี่ยมดลูกก็จะค่อยๆหดตัวบีบรัดตัวเองเพื่อให้กลับมาอยู่ในขนาดที่ปกติ ในระหว่างที่มดลูกบีบตัวหรือหดตัวลงก็อาจจะทำให้เกิดอาการ ปวด ตรงนั้นที่มดลูกก็ได้ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติของหญิงหลังคลอด และนอกจากนี้ในระหว่างที่มีการให้นมลูก ร่างกายของหญิงหลังคลอดก็จะมีการหลั่งฮอร์โมนที่ช่วยให้ทำให้มดลูกหดตัวได้ดีขึ้น ในขณะที่มดลูกหดตัวบีบตัวคุณแม่ก็จะมีอาการรู้สึกปวดที่มดลูกเป็นธรรมดา จะเห็นว่าการให้นมบุตรจะช่วยให้มดลูกเข้าอู่ ได้เร็วขึ้น ใช่ไหมคะ เพราะว่าช่วงที่ลูกดูดนม ก็มดลูกก็จะหดรัดตัว เพราะฉะนั้นก็จะขับ น้ำคาวปลาอะไรออกมาได้รวดเร็วเหมือน ส่วนความเชื่อข้อที่3ว่าหลังคลอดต้องอยู่ไฟไม่เช่นนั้นจะหนาวใน ก็เป็นความเชื่อที่ไม่จริงนะคะ การอยู่ไฟเป็นกุศโลบาย ในสมัยก่อนที่จะช่วยให้คุณแม่ได้พักผ่อนได้ดูแลตนเองและเลี้ยงลูกได้อย่างเต็มที่ แต่ในปัจจุบันคุณแม่ก็สามารถลาพักหลังคลอดเพื่อดูแลตนเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องการอยู่ไฟ ตอนในสมัยปัจจุบันนี้ก็ไม่มีใครนิยมอยู่ไฟแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยล้มหายเรื่องอยู่ไฟอะไรเนี่ยก็หายไปในที่สุด ส่วนความเชื่อเรื่องหนาวในไม่เป็นความจริง เหตุที่หลังคลอดแล้วมีอาการหนาว เป็นเพราะการลดลงของฮอร์โมนที่สูงในระหว่างตั้งครรภ์แล้วลดลงอย่างฮวบฮาบหลังคลอดก็จะทำให้มีการหนาวร้อนวูบวาบไม่ว่าจะอยู่ไฟหรือไม่อยู่ก็ตาม นะคะ ส่วนใหญ่อาการเหล่านี้มักจะเป็นในผู้หญิงวัยทองค่ะ หลังหมดประจำเดือน เพราะฉะนั้นเป็นความเชื่อที่ ไม่จริงนะคะ ข้อที่4ค่ะ ความเชื่อเรื่องห้ามกินของแสลง ก็เป็นเรื่องที่ไม่จริง เพราะว่าการกินของที่กินเข้าไปแล้วเป็นโทษต่อร่างกาย อย่างเช่นแอลกอฮอล์หรือว่ายาดอง หรือว่าหวานจัดเผ็ดจัดเค็มจัดอะไรประมาณนั้นเนี่ย ซึ่งแม้ว่าถ้าไม่ได้ท้องหรือว่าหลังคลอด ก็ไม่ควรรับประทานอยู่แล้วว่า เพราะเป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะ ต่อมานะคะเป็นความเชื่อข้อที่5คือ การกินยาขับน้ำคาวปลา จะช่วยขับน้ำคาวปลาออกมาให้หมด นั้นก็ไม่จริงนะคะ เพราะน้ำคาวปลาเนี่ยก็คือเศษเนื้อเยื่อ หรือว่าเศษของรกชิ้นเล็กชิ้นน้อย หรือถุง น้ำคร่ำที่เป็น เยื่อเมือกต่างๆที่ปกคลุมที่บริเวณมดลูกหลังจากรกได้คลอด ลอกตัวออกแล้วหลังคลอดเยื่อบุเหล่านี้ก็จะถูกขับออกมา โดยการบีบรัดของมดลูกหลังคลอดเนี่ยตามธรรมชาติเป็นกระบวนการธรรมชาติอยู่แล้วจะหมดไปภายใน 4-6 สัปดาห์โดยไม่ต้องไปทำอะไรหรือไปเร่ง หรือไปควบคุมมันทั้งสิ้นเป็นกระบวนการธรรมชาติค่ะ ข้อที่6นะคะเป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องหลังคลอดห้ามแช่น้ำ นะคะ เพราะว่าการนอนแช่น้ำนี้ มันไม่ดีอันนี้ถูกต้องค่ะเพราะว่า ตามปกติเนี่ยเรา ผู้หญิงหลังคลอดเนี่ยก็จะมีแผลที่บริเวณที่ผ่าตัดหรือแผลที่ฝีเย็บนะคะถ้าเราไปแช่น้ำหรือว่าไปลงในแม่น้ำลำคลองซึ่งในสมัยก่อนยังไม่มีห้องน้ำเนี่ยแม่หลังคลอด ก็ ห้ามลงแช่ในแม่น้ำลำคลองเขาให้ตักอาบค่ะ นะคะเพราะว่าแผลเนี่ยก็อาจจะแบบว่าหายช้าเนื่องจากเปียกน้ำหรือว่าโดนน้ำนะคะ หรือว่าทุกครั้งที่เข้า ห้องน้ำปัสสาวะหรืออุจจาระเนี่ยก็ต้องซับน้ำให้แห้งอยู่ตลอดเวลาค่ะเพราะฉะนั้นการแช่น้ำเนี่ย ก็เป็นข้อห้ามที่ถูกต้องค่ะ นะคะต่อมาความเชื่อข้อที่7หลังคลอดเนี่ยแม่ไม่ควร เคลื่อนไหว มากเพราะว่าอาจจะทำให้แผลอักเสบได้ ก็เป็นเรื่องที่ไม่จริงนะคะตามกระบวนการธรรมชาติถ้าเมื่อใดการเจ็บป่วย ที่จะหายได้รวดเร็วนะ ผู้ป่วยเนี่ยจะต้อง มีการเคลื่อนไหว ลุกขึ้นทำกิจกรรมปกติได้รวดเร็วอันนี้ก็จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนให้ดี ยิ่งขึ้นนะคะทำให้ หายเร็วกว่าปกติด้วยซ้ำค่ะดีกว่านอนอยู่ นานๆแล้วก็ร่างกายก็อยู่นิ่งๆไม่ไหวติ่งเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวจะทำให้มีเลือดมาเลี้ยงบริเวณแผล และทำให้การติดของแผลดีขึ้น เพราะเลือดจะพาเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวซึ่งเป็นตัวกัดกินเชื้อโรคมาหล่อเลี้ยงที่แผลด้วยนะคะถ้ามีเม็ดเลือดขาวเยอะก็จะป้องกันไม่ให้แผลติดเชื้อนะคะแผลก็จะหายเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นคุณแม่จึงควรเคลื่อนไหว ได้ตามปกตินะคะในหลังจาก 24 ชั่วโมงไปแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้ฟื้นตัวได้เร็วแผลหายเร็วค่ะ ค่ะ ในเรื่องของความเชื่อก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าข้อไหนจริงข้อไหนไม่จริงเพราะฉะนั้น เราก็สามารถนำไปใช้ในการปฏิบัติตัวหลังคลอดได้ นะคะพบกับช่องสารดีโดยพี่ทิพย์กับคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ